ค่ะ คุณผู้ชมคะมีการประชุมของสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธรเรื่องของการปรับรูปแบบสินค้า การเกษตรและการจำหน่ายเพื่อทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ติดตามจากนักข่าวพลเมืองกับคุณวิรดาแซ่ลิมค่ะ
เพื่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากราคาข้าวตกต่ำในช่วงหลายปี สภาเกษตรกรจังหวัดยโสธรจาก 79 ตำบล ร่วมกับเครือข่ายจากหลายพื้นที่ค่ะ จึงจัดการประชุมนะคะ ที่มีเป้าหมายเพื่อทบทวนการทำงานในช่วงที่ผ่านมา รวมทั้งเพื่อสร้างโอกาสทางการค้าให้กับเกษตรกร ในที่ประชุมพวกเขาพูดคุยกันถึงการเพิ่มคุณภาพของสินค้า การจัดจำหน่ายแล้วก็การแปรรูป ติดตามเรื่องนี้กับคุณสันติศรีมันตะ นักข่าวพลเมืองจังหวัดยโสธรค่ะ
เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาตัวแทนเครือข่ายสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธรได้ร่วมประชุมถึงสถานการณ์สินค้าเกษตร โดยเฉพาะเรื่องข้าวหลังราคาตกต่ำในรอบหลายปี เพื่อร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์ สาเหตุปัญหา และแนวทางแก้ไขร่วมกัน
เวทีในวันนี้ก็คือให้ผู้แทนเกษตรกรระดับตำบล 79 ตำบลมาเจอกัน ก็จะมีภาคีเครือข่าย หน่วยงานราชการ มีธกส มีเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ยโสธร มาร่วมแลกเปลี่ยนกันด้วยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าช่วงนี้เป็นวิกฤตของชาวนา ที่ประสบปัญหาในเรื่องราคาข้าว และที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าเรามาคุยกันเราจะหาทางออกอย่างไร ซึ่งตัวแทนเกษตรกรก็ตระหนักดีก็เลยมาเจอกัน
ต้องทำใจครับ ราคากับซ้ำนี่ บาทที่แรกของผมนั่นผมว่าสิขาย ผมไม่ได้หลายครับ หน้าผม7 ไร่ ได้เข่า76 กระสอบ บาทนี้ผมว่าสิขายให้ค่ารถเด้อแต่โทรไปหาลุงกรุงเทพลุงว่าไม่ต้องขายหรอกเอาใส่เราไว้ ถ้าไม่มีเข่ากินดีกว่าเขาบ่มีเข่า เงินบ่มีเขาหาใส่เอา ครับ อันนี้พ่อแม่พี่น้องมานี่คือกันกับผมหมด
หรือปัญหาของพี่น้องเกษตรกร ผมว่ามันต้องเบิ่งทั้งสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือปัจจัยภายนอก ส่วนที่สองคือปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอกนี่ถ้าเฮามองเรื่องเศรษฐกิจ มันก็อยู่ไกลตัวเฮาแต่ว่าก็ ในฐานะเฮาเป็นตัวแทนนะครับเฮาหลีกหนีบ่พ้นที่ต้องเข้าใจมัน
เมื่อเห็นและเข้าใจปัญหาตรงกัน การวิเคราะห์ถึงสาเหตุและมองหาทางออก ซึ่งก็คือการลดใช้สารเคมีในการเกษตร ซึ่งเป็นแนวทางพูดคุยในวันนี้
เช่น ปุ๋ยค่าแรงงาน และก็ มีส่วนอื่นๆบ่ว่าสิเป็น ยารักษาโรคยากำจัดศัตรูพืช และที่สำคัญสิ่งเหล่านี้สารเคมีเหล่านี้มันมีผลส่วน ใหญ่ที่เฮ็ดให้ราคา ผลผลิตเกษตรของเราตกต่ำบ่สามารถสิไปแข่งขันในตลาดโลกในตลาดนอกประเทศได้
ระบบอินทรีย์ระบบที่เฮ็ดอาหารปลอดภัยมีมาตรฐานรองรับ ผมถือว่าระบบนี้เป็นทางรอด แต่ว่าจะต้องมีการปลูกพืชหลายตัว มันเป็นการขับเคลื่อนที่เป็นอนาคตเป็นความอยู่รอด ของภาคการเกษตรเท่านี้ดีเลย แต่ว่าการแปลงยุทธศาสตร์ตัวนั้นมาสู่ภาคปฏิบัติ ซึ่งกลไกหนึ่งสำคัญที่หลีกบ่ได้ก็คือสภาเกษตรกรแห่งชาติ
แล้วคุยกันว่าเราต้องปฏิวัติตัวเอง โดยอาศัยของ การจัดการเกษตรอินทรีย์นะครับ เพราะว่าจังหวัดยโสธรนี่เป็นเมืองเกษตรอินทรีย์ที่เป็นต้นแบบของประเทศด้วย ตอนนี้มีการขับเคลื่อนอยู่ทั้งหมด 10 กลุ่ม พื้นที่ในการทำการเกษตรใน 40,000 ไร่นะครับ ในปีนี้ปีหน้า ทางจังหวัดมีเป้าว่าจะทำให้ถึง 100,000 ไร่นะครับ
ท่ามกลางราคาข้าวที่ยังคงฝุ่นตลบ ด้านหนึ่งก็พยายามยืนหยัดลุกขึ้นมาหาทางออกร่วมกันของเกษตรกร จึงเป็นเหมือนแสงสว่างที่จะช่วยนำทางและสร้างโอกาสในการเพิ่มมูลค่าสินค้า ควบคู่กับคุณภาพให้กับผู้บริโภค ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน นักข่าวพลเมือง สภาเกษตรกรจังหวัดยโสธรถ่ายภาพ สันติศรีมันตะรายงาน
ประสบการณ์จากวิกฤตราคาข้าวตกต่ำในช่วงที่ผ่านมานะคะทำให้เกษตรกรในจังหวัดยโสธรเรียนรู้ว่าการปรึกษาเพื่อที่จะแก้ปัญหาร่วมกันเป็นสิ่งจำเป็นค่ะและด้วยเห็นว่าเกษตรกรหลายคนนะคะทุกวันนี้ก็ใช้แอปพลิเคชัน LINE ในการติดต่อสื่อสารกันอยู่แล้วหลังจากประชุมเสร็จค่ะจึงมีการตั้ง LINE กลุ่มเครือข่ายสภาเกษตรกรขึ้นเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารรวมทั้งแจ้งปัญหาเร่งด่วนในพื้นที่ค่ะ